สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อนมาจิกทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนเพื่อนมาดู ต้นทุเรียนครับเป็นราใบติดนะครับเนื่องจาก มีฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตกจกจุ่มเลยครับบ้านผมครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้กลางบ้านนะครับ เมื่อปีที่แล้วตอนนี้นะครับพอฝนตกหนักๆมันก็เป็นนะครับ ปีนี้ก็เกิดอาการเดียวกันแล้วครับเป็นราใบติดนะครับ ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้เลยครับ กิ่งจะเหมือนใบทุกรนน้ำร้อนลวกครับ กิ่งจะไม้จะเป็นตามกิ่งจะมีฟุยๆติดอยู่กับเก้าเก้านะครับน่าจะเป็นเชื้อรา แล้วก็นี่ครับมันจะล่ามนะครับตัวนี้ ปลิวไปติดต้นไหนมันก็ติดนะครับถ้าเห็นแล้วก็รีบรักษานะครับ ช่วงฝนตก แบบนี้นะครับช่วงฝนตกช่วง เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะครับช่วงมีฝนแบบนี้ก็แน่นอนเลยครับ นะครับ กิ่งต่ำนะครับกิ่งต่ำติดดินแบบนี้มีโอกาสติด เชื้อโรคราใบติดรุ่งนะครับเพราะว่า เชื้อรามันจะอยู่ในดินนะครับพอเกิดความชื้นแล้วมันก็จะ มีความชื้นที่เหมาะสมมันก็จะขยายแพร่เชื้อทันทีนะครับ นะครับนี่เมื่อวานเมื่อวานนี้ผมผมเพิ่งเห็นเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ลุกลามมาติดกิ่งอื่นเลยนะครับ นี่ครับบีลักษณะใบจะเป็นแบบนี้เลยครับ ใบไม้นะครับเหมือนถูกน้ำร้อนลวกไปมันเลยครับ นะครับราใบติดนะครับก็จะติดแล้วก็จะติดอยู่แบบมันนะครับก็จะลามไปทุกกล้อง ถ้าไปติดไปกิ่งไหนก็ติดกิ่งนั้นนะครับ นี่ครับ ผมจะทำการรักษานะครับแล้วก็กวาด ใต้โคนนะครับใต้โคนที่มีใบ เป็นเชื้อราเล่นตรงนี้ครับเราต้องกวาดให้หมดนะครับกวาดหรือเป้าทำลายเลยนะครับหรือไม่ก็ ตั้งดีๆก็ อ่าฉีดยาแล้วก็เป้าถิงนะครับเก็บตุ่มให้หมดนะครับยาอยู่ใต้โคนนะครับ ลักษณะใบอื่นนะครับกิ่งอื่นยัง ไม่พบเจอนะครับยังพบเจอแต่กิ่งกระหลางนะครับกิ่งหลางจะเป็นกิ่งที่มีความเสี่ยงมากกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าเขา อยู่ไกลดินนะครับเนี่ยราราไปติดนะครับ ลักษณะใบของเขาจะมีลักษณะนี่ครับเหมือนใบตุกน้ำร้อนลวกนะครับแล้วก็จะมี เป็นปุ่มเก้าเก้าเนี่ยครับน่าจะเป็นเชื้อราติดอยู่นะครับ แล้วก็ติดนะครับติดกับใบอื่นนะครับจะทำให้ ลุกลามโดยง่ายเลยนะครับกิ่งนี้นะครับพอเขากินใบเด็ดนะครับ กิ่งที่เหลือก็จะเป็นเนี่ยครับ จะเสียไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เห็นแล้วก็พบ พบแล้วก็รักษาได้ทันทีเลยครับแต่ถ้าดีนะครับกิ่งตามกิ่งต่ำกิ่งติดดินนะครับตัดออกเลยก็ได้ครับเพราะว่า โอกาสที่จะติดเชื้อจากดินนี่ครับดินเปลือรามอยู่ที่ดินแล้วก็พอ ฝนตกนะครับอากาศแบบที่ว่าฝนตกบ้างแดดออกบ้างนะครับก็จะทำให้เชื้อรา ขยายตัวเร็วนะครับแต่ก็เนี่ยครับจะทำให้ลุกลามติด ถ้าเรารักษาจาก็จะติดแต่ทำให้ใบเล่นนะครับทำให้เสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรักษาเลยนะครับราใบติดยานะครับก็มี ตามร้านตัวไปนะครับไปบอกก็ว่าราใบติดเขาก็จัดให้ได้เลยครับเพราะว่า อ่านะครับกลุ่มยามันมันมีอยู่แล้วครับ รักษาราใบติดรา หนำคางราเนี่ยครับมัน เชื้อราหนาวโกดินได้ก็มันบางตัวก็มันรักษาได้เหมือนกันครับนี่ครับไปบอกที่ร้านก็ว่าจัดให้ได้เลยครับ แต่ถ้าทางไอดีการรักษาที่ที่ดีก็คือกิ่งต่ำๆไม่ต้องควรเอาไว้นะครับกิ่งต่ำติดดินนะครับ พอจะทำให้ใบเสียหายนะครับ นี่ครับใบเสียหายกิ่งเสียหายนะครับถ้าติดมากๆก็ ทำให้มันหยุดจากไปได้เลยกับการเจริญเติบโต ครับผม นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการฉีดยาครับ ฉีดยาแล้วก็ กวาดใต้โคนใบนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดไล่กันนี้ก่อนนะครับ